อ่ะนี่นะขนมโกโกวานะเอาเล่น
มือดิ
อ่ะ
ตุ่มเล็กตุ่มใหญ่ออกไปให้หมดสิบยี่สิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้าสิบหนึ่งร้อย
อ่าหนึ่ง
เลือกก่อน
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวใครคนที่สองล่ะ
ไม่ตุ่มเล็กตุ่มใหญ่อีก
อ่าตัวเล็กตัวใหญ่
ยิงชุบ
อ่าพี่ฮักคนแรกยืนเลยพี่ฮักคนแรกยืนอ่า
ไม่เหลืออีกสามคน
สามคนอ่าตุ้มอ่ะ
มา
อ่ะจอนวางมือก่อนเนี่ย
ตุ่มเล็กตุ่มใหญ่ออดไปให้หมดสิบยี่สิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้าสิบหนึ่งร้อย
อ่าพี่ดามคนที่สองมาอ่ะมาสองคนเป่ายิงฉุบกัน ยันยิงยาว
ปากกระเป๋ายิงฉุบ
โอเค อินชอนคนสุดท้ายอ่ะอ่ะพี่ไปต่อไอพี่โฮปไปต่อพี่ดามโอเค ในหนึ่งซองมันน่าจะมีอยู่ประมาณสี่ชิ้น ก็คนคนคนแรกก็คือหยิบแผ่นแรกโอเคไหมแผ่นแรกอะไร สามเหลี่ยมอ่ะถือไว้ถือไว้ไหนโชว์ด้วยโชว์ด้วยได้รูปอะไร สามเหลี่ยมอ่ะพี่ดอมรูปพี่ดอมรูปดอกไม้อ่ะอันนี้ไม้ไว้เขี่ยรอนะไหนไหนพี่ดอมพี่ดอมได้รูปอะไร ดูหน่อยนี่รูปดอกไม้แล้วก็พี่โฮปพี่โฮปได้วงกลมมาอินชอนอินชอนเอาซองไหนอินชอนซองนี้มาเอาปลาแกะให้นะอินชอนตัวเล็กสุดเอาอะไร
ตะวงกลมวงกลม
อ่าวงกลมนะขนมนี้ใส่นะอ้าวไม้อันนี้อยู่ไหนล่ะถ้าเราจะวางเราถ้าเราจะวางวางใส่ซองหรือว่าวางวางบนกล่องก็ได้นะอย่าวางพื้นนะโอเคไหม
มันสกปรก
อ่าเดี๋ยวมันสกปรกอินชอนเอาไม้นี้ไหม
ไม่หนูจะกัด
อ๋อ
เป็นรูปสวย
อ่าเดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยวเล่นทำไมเล่นก่อนนะยังไม่เริ่มนับเลยเอาไหมเอารูปใหม่เลยโฮปฟาวฟาวฟาวเอารูปใหม่เลยโอเคยืนยืนหน้ากระดานหน่อยเอาพร้อมหนึ่งสองสามเริ่มได้เฮ้ยถ้าใครทำรูปหักก่อนนะ เออเฮ้ยโฮปโอ้โหโอ้โหโฮปเร็วมากเฮ้ยเร็วมากเฮ้ยเย้โฮปได้ที่หนึ่งนี่เลยรางวัลได้รางวัลอันนี้ไปด้วยเฮ้ยเร็วๆอินชอนเร็วๆเฮ้ยพี่ดำพี่ดำเออเอาพี่โฮปกินก่อนเลย เฮ้ยอะโอ
หนักไปด้วย
เรียบร้อยพี่ฮักแพ้นะครับทุกคนดูครับ ดูไหน หักไปแล้วนะ หักไปแล้วสามเหลี่ยมหัก
แต่รอดหักด้วย
อ่า
ต้องใหม่ใช่ไหม
อ่ะกินเลยกินเลยครับแกะแล้วลองชิม
อยากหักด้วยอ่ะ
อ่ะลองชิมดู
หักด้วย
เฮ้ยอินชันก็หักว้าเรียบร้อยแพ้ เอาโฮปเอาอันนี้ไปเลย อ่าสะสมไว้อ่าค่ะแต่ว่ามันละมันละลายหน่อยนะ <laughs> มันน่าจะมีชิ้นที่มันดีอยู่นะเนี่ย ไหนแตกไหมโอ้
เอาใหม่ได้ไหมอ่ะ
รอบแรกใครชนะคะ นี่โหเป็นฝ่ายชนะไป
ง่าย
ง่ายไหมไหนโชว์สิสวยไหม
มันมันกรอบอ่ะ
นี่สวยเลย
พี่พอมันกรอบ
ที่เหลือตกรอบหมดนะครับ
กรอบอร่อยด้วย เอาโดดมา
อ่ารอบที่สองนะทุกคนพร้อมไหมพร้อมไหมทุกคนพร้อมไหม
พร้อม
อ่าอินชอนเลือกแผ่นแรก
ทำไมอ่ะแม่
แผ่นแรก
อันนี้
ดึงออกมา อ่าเหรอเอออินชอนได้รูปดอกไม้
โอ้สู้นะ
อ่าคนที่สองอ่าโฮป
เชอรี่ง่ายมาก ดาว
อ่าเอาดาวนะ
ใน Squid game อ่ะเขาไม่ให้เลือกแล้ว
อ่าใครจะเอาไม้นี้เอาไหมเชิญเล่นไหม อ่าเชิญเอารูปอะไร ยังอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งยังไม่ได้บอกเริ่มอย่าพึ่ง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 
ยาก เลียแล้ว
อย่าพึ่งพร้อม
เลียมันจะยากกว่านี้ง่ายเหรอ
อ่าใช่พร้อมเริ่มได้ไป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  เร็วเร็วเร็ว เอ้ยต้องทำยังไงเอ้ยอย่าให้มันแตกนะใครใครแพ้ใครแพ้จะไม่ได้ของรางวัลเฮ้ยโฮปชนะอีกแล้ว
ว่าเจอให้
เอาโฮปได้รางวัลแล้วนะอ่าจำไว้จำไว้อ่ะกินเลยค่ะกินเลยค่ะ อ่ะมามา มาใครจะได้รางวัลคนต่อไปอินชอนแพ้แอดแอน มา มาแตกนะครับทุกคนอ่ะกินเลยค่ะ อ่าโฮปชนะนะอ่าโฮปกินได้เลยค่ะ แอดแอดนะครับโอ้โหพี่ฮักแพ้ไปนะครับตกรอบไปสองรอบแล้ว
โอ้ แพ้หลายครั้งอยากได้ดอกไม้อ่ะ
โอ้โหเออดูครับดูครับพี่โฮปได้คะแนนสองคะแนนแล้วครับ
ได้แค่เดียวเอง
ตอนนี้เชอรีนเป็นไงครับ
ยังเลยได้ไหมอ่ะแบ่งให้
ได้ไหมได้ไหมแตกหรือยัง
แบ่งให้
ยังไม่แตกนะ
อันนี้พกแบ่ง
พี่ดอม
อันนี้พกแบ่งให้ยัง
พี่ดอมแตกยัง ยังยังเอาเร็ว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  เฮ้ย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 ใครจะตกรอบ
กินนะ
ใครตกรอบกินเลยค่ะ
แค่นี้เหรอง่าย
เฮ้ยพี่ดอมผ่านไหมผ่านไหม โอเคพี่ดอมได้รับรางวัลคนที่สองไหนไหนไหน
ให้พี่เชอใช้พี่เชอ
พี่เชอได้ไหม
พี่เชอ
หืม
พี่เชอ แกะไม่ได้
มาพี่เชอเร็ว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 กินแล้วครับ
กินแล้วนะ เนี่ย อะไรวะคุณโว หาดูนี่
ได้ไหม มันเหนียวใช่ไหม ฮึบฮึบ เรียบร้อยนะครับทุกคน ตกรอบเป็นที่เรียบร้อยอ่ะสรุปวันนี้ ใครได้รางวัลโฮปรอบที่สองแล้วก็พี่ดอมนะครับโอเคไปนะรอบสุดท้ายทุกคนพร้อม ไป เริ่ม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  เดี๋ยวเดี๋ยวคนละรอบนะคนละรอบนะให้รอบสี่คนนี้ก่อนอ่ามาไอชอน โอ้โห
เสร็จแล้ว
เดี๋ยวรอ
อุ้ยกินไปแล้วเสร็จยังเสร็จแล้ว
อ่ะ รอรอแข่งรอบใหม่ รอแข่งรอบใหม่เฮ้ยจริงเหรอไหนโฮปไหนโอ้โหรับรางวัลไปอีกหนึ่งคนมามาเร็ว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 เออแข่งรอบต่อไปเด็กโตอ่ะ <laughs> อ่ะอ๋อเด็กโตเรารอบต่อไปเด็กโตอ่ะให้เด็กเล็กก่อนอ่ะ เอาเร็ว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 เฮ้ยได้ไหมเฮ้ยเกือบเกือบไปแล้วเกือบไปแล้วเออเร็วเร็วเร็วพี่ฮักเร็วเอินชันแล้ว
ถ่ายวีโอหรือว่า ยูทูบ อ่ะ
อินชันแล้ว
ยังไม่หัก
เออยังไม่หักเร็ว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 โอ้โหเข้ามาคอมเมนต์เลยครับอือยังไงยังไง
จริงแก
ยังไงครับอ๋อพี่ดอม
ยี่อะไร
อ่ะอินชอนเร็ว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  ฮึบ
มีไม้แหลมๆไหมอ่ะ
โอ้โหอินชอน เลยเย้อินชอนรับรางวัล
มีไม้แค่ฟันไหมอ่ะ นี่ไงไม้
โอ้โหกินเลยค่ะกินเลย โอเค
ไม่ได้
ชนะสองคนแล้วเอามาใครจะลองบ๊วยเอ้ย
โพได้สาม
เร็วเร็วเร็วนี่จะได้แล้วนี่
หยิบไม้ ไม้แหลมๆพี่ดอม
เร็ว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  ใครชนะ พี่ดอมเรียบร้อยครับ
พี่ดอม โพได้สาม
คนนี้ได้ศูนย์คะแนนครับยังเลื่อยอยู่เลยครับหักไหมหักไหม
ยังยัง
หักเลยหักเอาเลย
ทำไมทำไม่วางไว้อ่ะ
เออหัก
ง่ายกว่าอีกแข่งสามรอบเหรอ
หักเลย หักเลย โอ้โหนี่ครับ
เด็กโต
เรียบร้อย
แพ้ทุกครั้งแพ้อันเดียว
<laughs> โอ้โห โอเค
ไม่หัก
เออไม่หักคนเดียว
อยากได้อันแหลมๆอ่ะ ครบวันนี้ก็จบแล้วนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากมากไว้เจอกันใหม่นะทุกคนบ๊ายบายเด็กแล้วก็ตามมาเล่นอีกนะคะ
โอเคบ๊ายบาย
เล่นคนเดียว
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย